คลิปวิดีโอนี้นะครับผมมีเทคนิคการใช้ Indicator Parabolic SAR นะครับสามารถหาจังหวะการทำกำไรได้สูงสุดถึง 80% นะครับในระยะเวลาการ Backtest ทั้งหมด ขั้นตอนการทำนะครับมีเพียงแค่ 3 ขั้นตอนเท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันในคลิปเลยครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งในอาทิตย์นี้นะครับสำหรับอาทิตย์นี้ผมมีเทคนิคการเทรดนะครับโดยจะใช้ตัว Indicator Parabolic SAR นะครับหาจังหวะการเข้าเทรดนะครับมารวมคู่กับในส่วนของการใช้ตัว Indicator EMA สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆสามารถนำเทคนิคที่จะสอนในวันนี้นะครับไปประยุกต์ใช้ได้ทั้งในส่วนของ Stock Forex แล้วก็ Crypto ในส่วนของ part แรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการติดตั้ง Indicator กันก่อนสำหรับ Indicator ในวันนี้นะครับ Indicator ตัวแรกที่เราจะใช้นะครับก็คือตัว Parabolic SAR ครับสำหรับตัว Parabolic SAR เนี่ยผมใช้ค่าเริ่มต้นเป็นค่า default นะครับไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไร ส่วน Indicator EMA นะครับที่จะใช้นะครับผมจะใช้ EMA อีก 3 เส้น โดยผมจะใช้เส้น EMA นะครับที่ period 55 เป็น exponential นะครับ EMA เส้นที่ 2 ครับ จะเป็น period ที่ 25 เป็น exponential เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะให้เป็นสีน้ำเงิน และ indicator ตัว EMA เส้นสุดท้ายนะครับ จะใช้ period ที่ 15 นะครับ แล้วก็จะใช้เป็นสีเหลือง เท่านี้ครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการ set up template ที่เราจะใช้เทรดในวันนี้นะครับภาพรวมนะครับในการเทรดวันนี้เนี่ยเราจะดูเทรนนะครับโดยใช้ตัว Indicator EMA นะครับ3ตัวนะครับเป็นตัวแบ่งเทรนว่าเราจะเทรด Buy หรือ Sell และเราจะใช้ตัว Parabolic SAR นะครับเป็น Trigger ในการเปิดออเดอร์ทั้ง Buy และ Sell ครับ เดี๋ยว part ถัดไปนะครับไปดูในส่วนของขั้นตอนการเปิดออเดอร์แบบ Step by Step ครับไปดูกันครับครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูใน part นี้กันนะครับสำหรับ part นี้เนี่ยเราจะมาดูขั้นตอนการเปิดออเดอร์ทั้ง Buy และ Sell ครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการเปิดออเดอร์ Buy นะครับ step ที่ 1 ครับ เราจะรอให้ตัวเส้น EMA นะครับทำ pattern ดังนี้นะครับ ตัว EMA 15 นะครับต้องอยู่สูงกว่า EMA 25 ครับ และ EMA 25 นะครับต้องอยู่สูงกว่าตัว EMA 55 เมื่อเข้า pattern การเรียงตัวแบบนี้นะครับ จะบ่งบอกถึงว่าตอนนี้ราคาไปในส่วนของทิศทางขา buy จากนั้นนะครับเราจะดูในส่วนของ step ที่ 2 ครับสำหรับ step ที่ 2 ครับ เราจะรอให้ตัว Parabolic SAR นะครับ มีการกลับตัวนะครับ จากอยู่ด้านบน ปรับลงมาอยู่ด้านล่างแทนนะครับ เมื่อพบอย่างนี้นะครับ ตรงนี้เป็นสัญญาณการเปิดออเดอร์ครับ ในส่วน step ที่ 3 ครับ เราจะทำการเปิด Order Buy ในกราฟแท่งถัดไปสำหรับกลยุทธ์นี้นะครับ เราจะปิดทำกำไรก็ต่อเมื่อนะครับ ผลการเปิดออเดอร์นะครับ ผลรวมเนี่ยเราได้กำไรอยู่ที่ 4 US ดอลลาร์นะครับ เมื่อได้ครบเมื่อไหร่นะครับ เราทำการปิดออเดอร์ทั้งหมดทันทีสำหรับตัวออเดอร์ไม้นี้นะครับ เราทำการเปิดออเดอร์ครับแล้วกราฟนะครับมีการปิดตัวนะครับ สามารถทำ TP ไปได้นะครับ แต่นะครับกรณีที่เรามีการเปิดออเดอร์เมื่อ Parabolic SAR มีการกลับตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าในส่วนของทิศทางราคาของกราฟนะครับ ไม่ได้มีการขึ้นไปทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีการกลับตัวของ Parabolic SAR อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะทำการเปิดออเดอร์เบิ้ลขึ้นมาอีก 1 ไม้นะครับ จากนั้นก็จะรอนะครับว่าให้ผลรวมของกำไรเนี่ยเป็นบวกอยู่ที่ 4 US ดอลลาร์ เมื่อได้ตามเป้าหมายที่เรากำหนดไว้แล้วนะครับ ให้ทำการปิดออเดอร์ทั้ง 2 ออเดอร์ครับ เดี๋ยวเรามาทวนในส่วนของ Buy Step กันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะรอให้ตัวเส้น EMA ทำ pattern เรียงตัว โดยเส้น EMA 15 นะครับ ต้องอยู่สูงกว่าตัวเส้น EMA 25 และเส้น EMA 25 นะครับ อยู่สูงกว่าตัวเส้น EMA 55 จากนั้นครับ step ที่ 2 เราจะรอให้ตัว Indicator Parabolic SAR มีการเปลี่ยนนะครับ จากที่อยู่ด้านบนของแท่งกราฟเนี่ย กลับมาอยู่ด้านล่างของแท่งกราฟครับ เมื่อเราพบแล้ว เราจะทำการเปิด Order Buy ในกราฟแท่งถัดไปครับ เมื่อผลรวมกำไรนะครับ อยู่ที่ 4 ดอลลาร์เมื่อไหร่นะครับ ให้เราทำการปิดออเดอร์ทั้งหมด เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการเปิดออเดอร์ sell กันบ้างนะครับสำหรับการเปิดออเดอร์ sell ขั้นตอนที่ 1 ครับ ตัวเส้น EMA ต้องทำ pattern ดังนี้นะครับ ตัวเส้น EMA 15 ต้องอยู่ต่ำกว่าเส้น EMA 25 และเส้น EMA 25 นะครับ ต้องอยู่ต่ำกว่าเส้น EMA 55 ครับ ตรงนี้เป็นการ confirm ว่าทิศทางราคานะครับ มีการกลับตัวไปอยู่ในส่วนของขา sell จากนั้นไปดูในส่วนของตัว Indicator Parabolic SAR ครับ เราต้องรอให้ตัว Parabolic SAR ครับ มีการกลับตัวนะครับ จากที่อยู่ด้านล่างแท่งกราฟนะครับ ขึ้นไปอยู่ด้านบนนะครับ ตรงนี้เป็นการ confirm ว่าราคามีการกลับตัวแน่นอนแล้วนะครับ ให้เราทำการเปิดออเดอร์ sell ในกราฟแท่งถัดไป และเราจะปิดกำไรนะครับ เมื่อผลรวมกำไรได้ 4 US ดอลลาร์เช่นเดียวกันนะครับสำหรับออเดอร์นี้นะครับ เราก็สามารถปิดทำกำไรได้นะครับ และในกรณีนะครับที่เราเจอ pattern ตัวการกลับตัวของ Parabolic SAR ซ้ำอีกรอบนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถนะครับทำการเปิดออเดอร์ sell ซ้ำได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทวนในส่วนของ Sell Step ซ้ำกันอีกรอบนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ครับ ตัวเส้น EMA 15 นะครับ ต้องอยู่ต่ำกว่าเส้น EMA 25 และเส้น EMA 25 นะครับ ต้องอยู่ต่ำกว่าเส้น EMA 55 ครับสำหรับ step ที่ 2 ครับ Parabolic SAR ต้องเปลี่ยนจากล่างมาอยู่ด้านบนนะครับ และเมื่อเราพบแล้วเราจะทำการเปิดออเดอร์ sell ในกราฟแท่งถัดไป และเราจะปิดกำไรนะครับ เมื่อผลรวมกำไรได้ 4 US ดอลลาร์ครับ ใน part ถัดไปนะครับ ผมลองนำกลยุทธ์นี้นะครับ ไปเขียนเป็น EA ครับ และทดลอง run ดูนะครับ ผลที่ได้นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับและนี่เป็นผลการ backtest นะครับ ผม backtest ที่ตัว Product ตัว GJ นะครับ โดยใช้ Time Frame ที่ H1 ระยะการ backtest ครับ เริ่ม backtest นะครับในปี 2022 เดือน 10 ครับ สิ้นสุดนะครับ ปี 2023 เดือน 9 จำนวนการเปิดออเดอร์นะครับ เปิดออเดอร์ไปทั้งหมด 71 ออเดอร์ด้วยกันนะครับ เปอร์เซ็นต์ winning นะครับอยู่ที่ 92%และสำหรับตัวกลยุทธ์ในวันนี้นะครับ เราไม่ได้เทรดแบบใช้ RR นะครับสำหรับ maximum drawdown ครับ อยู่เพียงแค่ 19%เท่านั้นครับ และตัวเปอร์เซ็นต์ profit ครับ จากการ backtest อยู่ที่ 80%สำหรับกลยุทธ์ในวันนี้นะครับ สามารถนำไปใช้ได้ดีในช่วงของที่ตลาดเป็นเทรนด์ครับสำหรับหลอตเริ่มต้นที่ผมทำการ backtest ใน EA นะครับ ผมใช้หลอตที่ 0.05 แล้วก็เงินเริ่มต้นอยู่ที่ 1,000 US ดอลลาร์ครับสำหรับตัว strategy rank นะครับ อยู่ที่ 3 ดาวด้วยกัน เพราะว่าตัวในส่วนของเปอร์เซ็นต์ winning ครับ มากกว่า 50%ตัว maximum drawdown นะครับ น้อยกว่า 30%และตัวเปอร์เซ็นต์ profit นะครับ มากกว่า 10%หากเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจอยากนำ EA นะครับ ที่ผมทำการ backtest ไปลองใช้นะครับ สามารถติดต่อขอเข้ามาได้ทางอีเมลที่ผมแนบไว้ แต่ว่าเพื่อนๆอย่าลืมนะครับทำการ optimize ค่าก่อน แล้วก็ทำการ backtest นะครับ รวมถึงอาจจะทำการ forward test ในส่วนของ port demo ดูก่อน สุดท้ายนี้นะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมหน่อยครับ และอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ที่ผมจัดทำในทุกๆ สัปดาห์สำหรับอาทิตย์นี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการเทรด สวัสดีครับ